ไม่ต้องเกิดเหตุอย่างนี้อะไร ขอบคุณค่ะ
ติแล้วครับ จังหวะเลี้ยวแล้ว สัญญาณไฟเขียวผมก็มองไม่เห็นผมมองไม่เห็นจริงๆครับ พูดได้แค่มองไม่เห็นจริงๆ
แล้วหลังจากเกิดเหตุเราได้คุยกับทางคนขับรถขสมกคันนั้นหรือยังเขาว่ายังไงบ้างคะ
ครับและคุยกัน เขาก็ยินดีที่จะชดใช้
อืม
รับผิดชอบทุกอย่าง ตั้งแต่เบื้องต้นเขาก็จะช่วยจ่ายนู่นจ่ายนี่ให้
เรายัง เจ็บแค้นไหมหรือยังไงไหมหรืออโหสิกรรมแล้ว
ถามว่า ป้าเป็นคนปฏิบัติเนาะ มันเป็นวิบากกรรมของคนเรา เขาฝ่ายเขาก็มีกรรมที่ต้องมาเจออย่างนี้เราก็เสียชีวิตก็คือกรรม ของลูกหลานเราเอง ทั้งที่ เขาก็ทำบุญเยอะ แต่ว่าก็ไม่ได้ติดใจอะไรก็อโหสิให้กับคนขับกับกระเป๋ารถเมล์ไปแล้ว โหสิให้เขาไปแล้วว่าป้าไม่ติดใจอะไร
อยากถามเรื่องการใช้ชีวิตของคุณป้ายุพินนะครับว่าปกติเขายังไง
ค่ะ คือป้าเป็นอาเนี่ย เราเกิดมาใกล้ๆเคียงกันก็อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เด็ก จนกระทั่งอยู่มาเรื่อยๆก็ป้าแต่งงานเขาไม่แต่งเขาก็อยู่กับป้ามาตลอด
อืม
ไม่ไปไหนก็ไปด้วยกัน ทุกอย่างอยู่ด้วยกัน
อย่างช่วงที่ผ่านมาป้าคุณป้ายุพินเขาก็เดินเหินปกติไม่ได้เดิน
ปกติค่ะปกติเขาจะเมื่อ5 ปีที่แล้วเขาผ่าเข่าเปลี่ยนเข่า เปลี่ยนสะบ้าเข่า5 ปีที่แล้วในตัวเขาไม่มีโรคอะไรเลยไม่เคยกินยาอะไรนอกจากยาดม ยาหอม เป็นคนแข็งแรง
เตรียมพบกับการวิเคราะห์ เจาะลึก ฟันธง กับคน hardcore การเมือง เสียงประชาชน
ผมแทบจะล้มตลอดพื้นแบบขรุขระมาก เศรษฐกิจมันแย่
ใครจะมาใครจะไปพวกพี่ก็จนเหมือนเดิม
คุณอยากได้ผู้นำคนใหม่แบบไหน
อยากได้คนดีๆเข้ามา อย่าเอาเปรียบประชาชนมากจนเกินไป
ถ้าไม่โกงกินบ้านเมืองประเทศชาติมันเจริญไปนานแล้ว
กับการเลือกตั้งครั้งใหญ่ของประเทศไทยในปี 2566 นี้ ติดตามแบบเกาะขอบสนามการเมืองใน Dailynews เจาะศึกเลือกตั้ง 66 ได้ที่ Dailynews Online